สวัสดีครับผมก็พบกับหลอนซ่อนทางครับผม คือคลิปเนี้ย ผมมาเพื่อนผม4คนไง มากับ
อืม
โชคคุงก้าคุงและก็ภูมิคุงนะครับผม
โอ้ย
คือมาสี่คนนะครับผมก็คือผมอยากให้ มันจบไปสักทีอ่ะคือมันค้างคาใจกูเกินไปไงแล้วผมแบบนอนไม่หลับอ่ะ
อืม
คือเล่นแล้วแบบกระสับกระส่ายอะครับผม รู้สึกก็เริ่มหมั่นไส้แล้วไอ้เขาพลิงเนี่ย เดี๋ยวเจอกระสือมั่งรอบที่แล้วผมโดนงูกัดนะครับแต่รอบเนี้ยผมจะจับมันผัดเผ็ดเป็นยังไงไปดู
ทำไม
มีอะไรแปลกป่ะครับเนี่ย
ไม่มั่นใจอ่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นอะ อ๋อกูแรกอะไรแปลก
อะไรอ่ะ
ผมรู้แล้วครับว่าอะไรแปลก
อะไรวะน่ะ แล้วดูน่ะ
ใครก็ไม่เต้น ใครก็ไม่เต้นลีลาดอยู่ข้างบนวะ การตีสองครับผมเราเปิดไฟนะผมเหมือนเดิมนะครับเช็คยันมีพระมีนะครับผม
เอออ้าว
ไอสัตว์ออฟตันหาย
สปอนเซอร์หายแจ้งเกมด่วน
สปอนเซอร์หายชิบหายแล้วผมหรือจริงๆเราใส่วะหรือจริงเราใส่อยู่วะ
เราหยิบมาไฟเราหยิบมาไฟ
แล้วหยิบมาใส่อยู่วะ ของดีมีคุณภาพครับผมเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะเดี๋ยวเล่นเราเล่น กูรู้สึกว่าป้ายมันสลับกันหรือเปล่าครับ หรือกูคิดเอง
ไหนไหน เหนื่อยไหมต้องอยู่วันที่สองเออ
อ๋อป้ายมันสลับกันครับทุกคน ไอ้นี่เล่นจิตวิทยาสาย dark เลยกูนะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ย
โอ้โหมีเพลงผมเพิ่งรู้ ไอ้เล่นมาตั้งนานผมเพิ่งรู้มีเพลง
อืม
กูจะบ้า
แรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น
โอ้ยปากถ้ำอีกแล้วมึงปากถ้ำอีกแล้วก่อนจบอีกแล้ว มันตาตึงหัวใจมึงจริงว่ะ
ไอ้รู้ว่างูหรือผมนะผมที่จะไปก่อนนะครับผม
ย่อไป โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปไม่ได้งานแรกกูว่ะ
ผมเราว่าเราอย่าไปตกใจอย่าตกใจนะครับผมเราอย่าตกใจนะครับผม เราตั้งสติไว้อย่างเดียวนะครับผม อย่าตกใจนะครับผม <coughs> ปล่อยแม่งกัดไปไม่อยากกัดก็ปล่อยแม่งกัดไปนะครับผม คืออย่างเดียวคืออย่าชน แค่นั้นพอ คือผมเม้มก่อนตอนนี้ผมเม้มก่อน คือตอนนี้ผมเม้มนะผมเม้มนะตอนนี้คือผมเม้มนะผมเม้มนะ
เมฟ เมฟเมฟ
คือตอนนี้ผมเม้มผมเม้มนะตอนนี้ผมเม้มจะกูเม้มหน่อย
เอ้ ยรอดแล้วเวะ
ไม่มีอะไรนะ กูคิดเองหรือว่าข้างหน้ามันเป็นปากวะ
ว่ะ งอยรอดนะมันเปิดแล้วไปเลย วางมันโดนมันงับนะ ไปต้องชนมันดิเออไปดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงช้าทำไมอะ
คือเราจะดูหาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน
ไปดิ ไป
หาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน
ไปโอ้เนี่ย ไป เรียบร้อยโอ้โหดูรถเนี่ย
หาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน เราจะ1 2 3ก่อน ไอ้
ไอ้เชี่ย
หาจังหวะก่อนมันต้องมีจังหวะ
reset ดิ reset ดิเรียบร้อยแตก
เนี่ย
โอ้ โอ้